คือเห็นหน้ารู้แล้วล่ะคิดว่าคนบ้าชัวร์
สวัสดีครับเที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะ วันนี้ก็พามาเที่ยวในแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นั่นก็คือ บ้านรักไทยนะครับ ที่เป็นชุมชน หมู่บ้านชาวจีนเนาะอยู่ในเขตของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม ผมเชื่อว่าหลายคนที่รักการท่องเที่ยวแบบภูเขาเนี่ย น่าจะต้องเคยเห็นรูปของที่นี่มาบ้างครับ ทะเลหมอกสวยในตอนเช้าหรือว่าไร่ชาที่ดูสุดลูกหูลูกตาเนาะ มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้หลายๆคนอยากจะมาพบเห็นด้วยตาของตัวเองนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันครับผม ตอนนี้เป็นช่วงของการเดินสำรวจทัศนียภาพนะครับว่า ในบ้านรักไทยมีอะไรขายบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ บ้านรักไทยนะครับก็จะอยู่ในตำบลหมอกจำแป่นะครับ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
เก้าสิบเก้า
ซึ่งก็อยู่ไม่ได้ไกลจากปางหวงนักนะครับ เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนานโดยที่ อดีตนะครับทหารจีนคณะชาติหรือว่ากองพลเก้าสิบสามก๊กมินตั๋งเนี่ย เข้ามาในหมู่บ้านเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในเมืองจีนเลยนะครับ
เฮ้ยนี่น่าสนนะเนี่ย
เนื่องจากว่าบ้านเรือนหรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ย จะเป็นดีไซน์แบบสไตล์จีนเกือบทั้งหมดเลยครับ สำหรับตรงนี้จะเป็นร้านขายสินค้าของชาวบ้านนะครับ หลักๆก็จะเป็นอาหารครับแล้วก็ของฝากของที่ระลึกต่างๆเนาะ อันนี้ก็เดินไปริมทะเลสาบต่อครับเพื่อที่จะไปดูจุดหลักๆของที่นี่นะครับก็คือ ชาสารักไทยนะครับ ซึ่งก็จะอยู่บริเวณ หน้าทะเลสาบของหมู่บ้านเลยครับผม ตอนที่ผมมาเดินนี่ เป็นช่วง เอ่อเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ว่าก็มีฝนตกลงมาครับก็เลยทำให้ถนนเปียกไม่น้อยเลย
เข้าใจ
พอฝนหยุดตกแล้วก็ออกมาเดินสำรวจกันนะครับซึ่ง ก็จะเห็นพื้นถนนเปียกบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ดีซะอีกอากาศมันจะค่อนข้างเย็นครับ
อันนี้มันคือตรงบ้านเลยหรือว่าเลย
เดินมาสักนิดก็เจอหลักกิโลของที่นี่นะครับก็สามารถแวะถ่ายรูปกันได้เนาะ เดี๋ยวเราเร่งเวลาเก็บบรรยากาศสักหน่อยแล้วกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของร้านค้าของรีวายรักไทยนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นร้านอาหารที่เรามักไปทานกันบ่อยๆ แล้วก็ เป็นท่าเทียบเรือนะครับ ที่นั่งชมทะเลหมอกด้วยครับผม ภายในร้านนะครับก็จะเป็นเรื่องของ สินค้าของชนเผ่าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นชุด เสื้อผ้านะครับ อาหารขนมหรือว่าเครื่องชุดชงชาก็มีให้เลือก มากมายครับ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูบรรยากาศของชาสายรักไทยเล็กน้อยนะครับ เราก็เดินสำรวจไปต่อตามถนนเรื่อยๆนะครับ วกกลับไปกลับมาเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของ สถานที่ถนนเส้นหลักในหมู่บ้านรีวายรักไทยเนี่ยนะครับ ไหนๆก็บรรยากาศดีแล้วเดี๋ยวขอลองถ่ายภาพ slow motion กันสักหน่อยเนาะ คนส่วนใหญ่ผมว่า จะมานั่งเรือในทะเลสาบเนี่ย ในช่วงเวลาเช้าใช่ไหมครับ เพื่อที่จะดูทะเลหมอกขึ้นเนาะ แต่เนื่องด้วยเรามีแผนที่จะไป นั่งแพนะครับที่ปางอุ๋งในตอนเช้าเนี่ย เราก็เลยเลือกมานั่งเรือนะครับ ในทะเลสาบของบ้านรักไทยในยามค่ำคืนครับ ซึ่งผมว่ามันสวยจากไฟแล้วก็บรรยากาศนะครับ ก็เดี๋ยว ลองไปชมกันนะครับผม
อืม
เพราะว่าวิวตรงนี้สวยกว่า
อยู่ข้างหลังใช่ไหม
ใช่
เอาเลย
ตรงนี้เราก็อยู่ช่วงกลางๆทะเลสาบแล้วเนาะ ก็บรรยากาศรอบข้างค่อนข้างสวยเลยครับ มีเพื่อนๆที่นั่งเรือสวนกับเราอยู่เหมือนกันเนาะ เรือที่นี่ก็ใช้ฝีพายเป็นคนนะครับ ก็จะเป็นน้องๆชนเผ่านี่แหละ ในการพายไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงกันเลยทีเดียวครับ นับถือเลย เมื่อออกมาได้ค่อนข้างไกลนะครับ มองกลับไปฉากข้างหลังก็จะเป็น บ้านรีวายรักไทยนะครับ ตรงที่เป็นไร่ชาที่ หลายๆคนเห็นกันในรูปครับ ตอนกลางวันเคยเห็นแล้วก็ลองมาดูตอนกลางคืนกันบ้างแล้วกันเนาะ ก็ใกล้จะครบรอบเวลาตามกำหนดแล้วนะครับ น้องเขาก็ เริ่มพาพายเรือเพื่อที่จะกลับไปที่ บ้านรีวายรักไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสัมภาษณ์ของผู้ร่วมทริปกับเราหน่อยแล้วกันเนาะ เป็นไงบ้างครับน้องมะนอยวันนี้
ดี ฟิน
ดีฟินใช่ไหม หนาวหรือเปล่า
ไม่หนาวเย็นเย็น
เย็นๆนะ
ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศ บรรยากาศก็แค่นั้นแหละครับ สวยสู้แฟนพี่ไม่ได้หรอก นี่ เดี๋ยวเร่งสปีดตอนพายกลับไปหน่อยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถึงช้า แห่ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือขึ้นท่าเรือลงนะครับ ของบ้านรีวายรักไทยเนาะ แวะถ่ายรูปตรงนี้ได้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบท่าเรือในยามค่ำคืนจ้า ไฟสวยแล้วก็โรแมนติกมากเลยเนาะ หลังจากขึ้นจากเรือนะครับ เราก็เดินเท้ากลับที่บ้านพักกันนะครับ ซึ่งที่พักของเรานั้นนะครับ ในรอบนี้นั่นก็คือ กี้ซิงเกสเฮาส์ครับผม ราคาเป็นมิตรภาพเลยทีเดียว ก็ลองแวะกันได้เนาะ บรรยากาศโดยรอบของที่นี่นะครับ มีทั้งโซนที่เป็นห้องแล้วก็โซนกลางเต็นท์นะครับ ก็เลือกได้ตามชอบเลยเนาะ ส่วนตัวผมเลือกเป็นบ้านนะครับ เพราะว่า เราไปทริปมาหลายวันแล้วก็อยากจะนอนดีๆหน่อยครับผม เอาละครับ คืนนี้ก็ขอเข้านอนก่อนเนาะ พบกันพรุ่งนี้เช้าจ้า บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่นี่ค่อนข้างจะเงียบสงบเลยเนาะ แล้วก็ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสในประมาณนึงนะครับ ต่างจากเมื่อวานที่ฝนตกมาเลย แต่ว่าพอสายเข้ามาหน่อยก็เริ่มครึ้มอีกเหมือนเดิมครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับผม
ใหญ่
อีกหนึ่งอย่างที่ตั้งใจมาที่บ้านรักไทยนะครับ นั่นก็คือ การได้มาทานชานี่แหละครับ แล้วก็เมนูเด็ดของที่นี่เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูภาพกันจ้า
อยากให้ได้กลิ่นมากหอมมาก
เริ่มต้นด้วยเมนูหมั่นโถนะครับผม ตามมาด้วยขาหมูยูนนานครับผม กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ เรียงกันเป็นเซตก็ได้ประมาณนี้เนาะ ดูดีเลยทีเดียวกับบรรยากาศริมน้ำในหมู่บ้านรักไทยนี่นะครับ ว่าแล้วก็ถ่ายภาพ slow motion สวยๆของอาหารที่เราทานสักหน่อยเนาะ อาหารหน้าตาดีๆ บรรยากาศตกแต่งสไตล์จีนรวมไปทั้ง เสียงดนตรีหรือแม้กระทั่งเสียงคนในร้านเป็นคนจีน มันค่อนข้างจะบิวอารมณ์ของเราได้มากเลยทีเดียวครับผม ถ่ายล่ออาหารกันมาค่อนข้างเยอะแล้ว เดี๋ยวผมขอไปจัดการน้องสักหน่อยแล้วกันครับ เปิด timelapse ไปเลยจ้า ตัวนี้ก็เป็นโซนร้านกาแฟครับ หรือว่าเราจะสามารถจองเรือพายนะครับ เพื่อที่จะชมในทะเลสาบก็จองได้จากที่นี่ครับผม นอกจากนี้หากว่าใครเป็นสายโปสการ์ดนะครับ ก็สามารถมาเขียนจากที่นี่ได้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีตาปั๊มของสถานที่ให้ด้วยครับผม แล้วก็สุดท้ายนะครับ สั่งเครื่องดื่มมาก็ ต้องถ่ายรูปน้องกับบรรยากาศสักหน่อยครับ เข้ากันดีทีเดียวเชียวละ จะว่าไปมื้อเมื่อกี้ไม่ได้อิ่มสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยมาขอต่อที่ก๋วยเตี๋ยวยูนนานอีกสักหน่อยเนาะ โอเคละครับ ก็ขอปิดท้ายด้วยภาพชามก๋วยเตี๋ยวเนาะ สวัสดีจ้า